สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel นะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีกันย์เด้อจ้ะ เอ่อดวงรายสัปดาห์ชาวราศีกันย์กรอบการทำนาย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเด้อพี่น้องบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งเฮาบ่เอ่อเฮาบ่ได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นก็จะเอ่อบ่บ่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจง อาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีกันย์ทุกคน ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางก็พอเนาะบ่ต้องไปซีเรียสหรือบ่ต้องไปจริงจังอีหยังมากเกินไป เอาละมาเบิ่งการงานการเงินก่อนเนาะจ้ะ การงานการเงินสัปดาห์นี้เนาะเป็นจั่งใดแน่ อาที่ผ่านมา สี่ดาบสิบเหรียญ ต้องใส่คำว่าอยู่ท่ามกลางเอ่อรายจ่ายเอ่อมองว่าเป็นรายจ่ายเพราะมันมีสี่ดาบเข้ามานำเนาะสี่ดาบสิบเหรียญรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเนาะพี่น้องรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวใหญ่ของเฮาเองนี่ล่ะ แล้วก็เอ่อ ถามว่ารายรับแล้วเป็นจั่งใดที่ผ่านมานิ่งๆรายรับนิ่งๆเรื่องการงานเฮาก็นิ่งๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในช่วงแบบว่าเอ่อ หยุดชะงัก อยู่ในช่วงหยุดชะงักบ่ไปบ่มาน่ะนะแต่ว่ารายจ่ายหั้งออกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นกรอบสัปดาห์นี้ชาวราศีกันย์จะพิถีพิถันกำลังคิดอย่างใหญ่เลย คิดเรื่องเงินคิดเรื่องเงินคิดเรื่องงานคิดว่าจั่งใดงานจั่งสิมั่นคงขึ้นคิดว่าจั่งใดเงินรายได้จั่งสิมากขึ้นกว่าเก่าโฟกัสเต็มที่เลยเด้อพี่น้องการงานการเงินเอ่ออาจจะกำลังคิดเฮ็ดอิหยังใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือถามว่าณตอนนี้มั่นคงบ่มั่นคงพอประมาณ The Star ที่ขึ้นมานี่ชีวิตของชาวราศีกันย์ค่อนข้างสบาย พี่น้องสบายเอ่อหลายๆคนก็มีแนวโน้มว่าเออเฮ็ดงานอยู่กับบ้าน อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจเอ่อที่ว่าบ่ค่อยได้ไปไสมาไสน่ะนะพี่น้องบ่ค่อยได้ไปไสมาไสบางคนถึงจะไปไสมาไสก็ตามแต่เนาะอันนี้ดวงชะตาแต่ละคนต่างกันเนาะพี่น้องเฮามันจะบ่คือกันทุกคนดอกราศีกันย์ เพียงแต่ว่าเอ่อถามว่าสบายอกสบายใจบ่สบายอกสบายใจออกจะออกจะนิ่งๆเกินไปซะด้วยซ้ำอาจจะต่อเนื่องมาจากเอ่อที่ผ่านมานี่แหละนิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างเอ่อถามว่าก้าวหน้าบ่เอ่อก้าวหน้าบ่บ่เท่าใดเออเป็นทรงสบายๆน่ะนะเพราะฉะนั้นราชินีเหรียญที่ขึ้นมาประกบกันนี่เอ่อก็ต้องขอถือว่าเป็นเป็นช่วงสัปดาห์ที่ชาวราศีกันย์จะกระตือรือร้นขึ้นมาแล้วเริ่มโฟกัสให้แบบว่า จะเต็มที่มากขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้อง เอ่อกำลังวางแผนณตอนนี้กำลังวางแผน แต่ที่นี่มันมีเด็กถือไม้เท้าเนาะสองไม้เท้าเอ่อบางคนอาจจะมีคนมามาชวนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใหม่ๆเด้พี่น้อง บางคนมีจ็อบสองจ็อบสองที่เอ่ออาจจะมีคนแนะนำมาหรือตัวเฮาเองเฮาเกิดไอเดียของเฮาเองก็ได้เอ่ออยู่ในช่วงรอยต่อว่าเอ๊ะจะเอาจั่งใดดี จะเฮ็ดบ่มีโอกาสเรื่องงานเข้ามาบางคนที่บางคนก็ชาวราศีกันย์บางคนที่อยู่ในช่วงว่างงานก็เริ่มละเริ่มคิดแล้วว่าเอ่อมีโอกาสมาแล้วอาจจะเฮ็ดดีบ่ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน มีโอกาสสูง แต่ว่าทางนี้และทางนั้นเด็กถือไม้เท้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่การเริ่มต้นเอ่อต้องใช้คำว่าถ้าสมมติว่าเราจะลงมือเฮ็ดอีหลี ต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ต้องเพิ่มทักษะเพิ่มฝีมือ ความรู้กับประสบการณ์ของเฮากับทักษะเฉพาะตัวเฮายังน้อยอยู่ ถามว่าเฮ็ดได้บ่ด้วยจิตใจที่กระตือรือร้นอยากเฮ็ดน่ะ มันเฮ็ดได้ แต่ถามว่าดีบ่มันอาจจะดีไม่พอเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อเฮาก็วางแผนดูประเมินประเมินเจ้าของเบิ่งว่าจะเฮ็ดจั่งใดดี อยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ อยู่ในช่วงตัดสินใจจะเริ่มต้น ราชาถ้วย ราชาถ้วยกับ The World มองว่าเฮามีความซอยเหลือรออยู่เด้อพี่น้อง สำหรับชาวราศีกันย์ เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คอยให้ความซอยเหลือสนับสนุนอยู่ไพ่สองใบนี้ จะได้รับความซอยเหลือ ถ้าสมมุติว่าเอ่อโตเฮาเองเฮาต้องการความรู้เพิ่มเติมเฮาก็ต้องไปถาม ไปถามไปขอคำปรึกษาคำชี้แนะเออ แล้วก็เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างล่ะ บ่ว่าเฮาจะเริ่มต้นเฮ็ดหยังก็ตามแต่ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะจ๊ะและมีโอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับสัปดาห์นี้เด้อพี่น้อง ห้าไม้เท้าที่ขึ้นมา มองว่าโดยรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีแนวโน้มไปในทางที่ดีหมด ปัญหามีอย่างเดียว ปัญหาการทำงานเป็นทีม ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานประจำเอ่อต้องระมัดระวังอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกเฮาเพราะว่าบางที่มันจะมีเรื่องขัดแย้งหรือขัดข้อกัน กับเพื่อนร่วมงานประมาณว่าความคิดเห็นบ่ตรงกัน ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่บ่ห้าไม้เท้าบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ามันเป็นมันอาจจะเฮ็ดให้เฮาหงุดหงิดนะเฮ็ดให้เฮาหงุดหงิดหรือบางที่อาจจะบ่รู้ว่าไผเป็นต้นเหตุล่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮารู้ว่ามันจะมีปัญหา มันจะเฮ็ดให้งานมันไปได้ช้าหรือเฮ็ดให้งานมันสะดุดได้การที่ว่าการทำงานเป็นทีมมัน มันมีปัญหาน่ะนะ เพราะฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะพี่น้อง นอกนั้นแล้วก็ สัปดาห์นี้ชาวราศีกันย์บ่มีปัญหาหยังเพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยซอยเหลือเพื่อนร่วมงานนะเพื่อนร่วมงานก็สิมีส่วนหนึ่งที่คอยสนับสนุนเฮาก็คือกันทางนี้และทางนั้นเฮาก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเขานำเนาะเขาจงสิซอยสนับสนุนท่านอ่าสนับสนุนเฮาเพราะสองไม้เท้านี่เป็นบ่งบอกถึงว่าบางที่เพื่อนร่วมงานก็คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจ หรือคอยซอยเหลือเฮา ก็ บ่ต้องขัดข้อกันเนาะยอมรับฟังความคิดเห็นเขานำเวลาเขาแนะนำอีหยังบ่ว่าเราจะเชื่อหรือบ่เชื่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เขาแนะนำเราก็ฟังไว้เพียงแต่ว่าพยายาม เน้นไปที่การประนีประนอมเนาะอย่าไปเว้าขัดกันให้มันต้องมีปัญหามันจะเฮ็ดให้งานสะดุด เอาละก็ประมาณนี้เด้อจ้ะชาวราศีกันย์ อยู่ในช่วงวางแผน แต่ว่าก็ราบรื่นอยู่ดอกด้วยนะไพ่ ความรักคนโสดเด้อจ้ะที่นี่ เมื่อมาเบิ่งความรักคนโสดก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมคือเก่าล่ะพี่น้องอาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคนเนาะ ความรักคนโสด The Sun มาก่อนเลย ห้าเหรียญ อัศวินไม้เท้า อัศวินถ้วย มีเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเกี่ยวอยู่ตัวสั่นพี่น้องสัปดาห์นี้เด้อคนโสดนั่นเจ็ดถ้วย หนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่ของการเริ่มต้นพี่น้อง The Sun นี่กับการเริ่มต้น Judgment เด็กถือเหรียญ สามไม้เท้า Strength เอาละเป็นสัปดาห์ของการเริ่มต้นพี่น้อง The Sun เริ่มต้นเอ่อรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามีความหวังเด้อ มีความหวังมีชีวิตชีวาเอ่อเพียงแต่ว่าเอ่อจะเป็นด้วยเรื่องอารมณ์ความรักความสัมพันธ์ล้วนๆหรือบ่สำหรับบางคนหรือบางคนก็อาจจะเอ่อเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะเอาไว้ก่อน อาจจะมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับบางคนเด้อจ้ะเพราะมันมีหนึ่งไม้เท้ามีอัศวินไม้เท้าเอ่อต้องบอกว่าเอ่อค่อนข้างจะมีการบางคนอาจจะเริ่มต้นเรื่องการงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะต้องได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะไปโฟกัสตรงนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้สำหรับบางคนเนาะพี่น้องเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะบ่ได้สนใจมากเท่าที่ควร ทีนี้เฮามาโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าเฮาจะเว้าเรื่องนี้เด้ หลายคนอาจจะมีการเริ่มต้นพี่น้องเริ่มต้นเอ่อความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ว่าอาจจะยังบ่ตกลงใจชัดเจนแต่ถามว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นจั่งใด มี มีคนเข้ามา มีคนเข้ามายื่นไมตรีและเขาค่อนข้างแสดงออกชัดเจนอัศวินไม้เท้าลาอัศวินถ้วย อาจจะเป็นเอ่อเมษสิงห์ธนูเนาะแล้วก็กรกฎพิจิกมีนเด่นที่ราศีสิงห์ อาจจะมีเอ่อ ใส่เข้ามาเขามาจีบเนาะหรือเขามาในชีวิตเฮาให้เฮารู้สึกว่าเฮาก็รู้สึกดี เรารู้สึกดี เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีการตัดสินใจอีหยังซื่อๆพี่น้องยังบ่มีการตัดสินใจเจ็ดถ้วยสำหรับบางคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอาจจะไพ่บุคคลทั้งสองใบก็ได้อาจจะชาวธาตุไฟผู้หนึ่งหรือชาวธาตุน้ำอีกผู้หนึ่งเข้ามาสองคนก็เป็นไปได้คือกันพี่น้อง เพราะว่าเจ็ดถ้วยขึ้นมาชาวราศีกันย์ยังบ่ตัดสินใจถึงเขามาคนเดียวก็ยังบ่ตัดสินใจปัญหามองว่าปัญหาคือหาเหรียญ หาเหรียญเอ่อ หลายคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่ามามันมี judgment ขึ้นมานำเอ่อการจบความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วก็เอ่อ The Sun Judgment นี่จบความสัมพันธ์เก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ละมีการแสดงออกใหม่ๆเอ่อมีคนเฮาเฮาเฮาเองเฮาก็ต้องการเริ่มต้นใหม่นั่นล่ะพี่น้อง อาจจะได้เริ่มพูดเริ่มคุยแล้วนะกับคนที่เข้ามาเพียงแต่ว่าหาเหรียญมันอาจจะขัดเฮาอยู่ หาเหรียญขัดเฮาอยู่คืออารมณ์ความรู้สึกกับความรักครั้งเก่าบางที่มันยังมันยังคาอยู่หั่นนะพี่น้องมันยังบ่ไปไสปานใดเพราะว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาเลิกมาแล้วเนาะเฮาเลิกเฮาก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความเสียใจเวลาบางอารมณ์บางเวลาเฮาก็รู้สึกคิดฮอด คิดฮอดในในลักษณะที่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็อยากอยากกลับไปคุยอีกเอ๊ะมันสิได้กลับไปคุยกันอีกบ่น้อหรือจั่งใดบางคนอาจจะกำลังพยายามเดินตามคนเก่าอยู่ คอยสอดคอยส่อง เอ่อเดินตามแบบ เอ่อเพื่อที่จะหวังว่าบางที่อาจจะได้พูดได้คุยกันอีกหรือจะกลับมาได้มาคบกันอีกหรือบ่ประมาณนั้นอันนี้สำหรับบางคนเนาะแต่ที่แน่ๆก็คือบางที่อารมณ์ความรู้สึกนั้นมันยังอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ของเฮาแต่ว่า The Sun ขึ้นมา เอ่อมองว่าอยากเริ่มต้นนะเพียงแต่ว่าเอ่อขอรอดูก่อนสามไม้เท้าเฮาเอ่อชาวราศีกันย์ขอรอดูสถานการณ์ไปก่อนยังบ่ต้องการรีบตัดสินใจหยัง เด็กถือเหรียญขอเบิ่งเบิ่งกันไป พิจารณาค่อยๆพิจารณายังบ่ต้องไป เอ่อไฟบ่ต้องไปรีบเร่งไปเร่งรัดสถานการณ์อิหยังทั้งสิ้นทั้งปวงดูไปก่อนและสำหรับการที่ว่าจะตัดสินใจคบหรือบ่นี่ก็ อาจจะยังบ่ตัดสินใจเนาะ เอ่อเจ็ดถ้วยยังขึ้นมาอยู่แต่ว่าก็สัปดาห์หน้าก็บ่แน่ละแต่ว่าสัปดาห์นี้ดูไปซะก่อนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเนาะถ้าจะว่าไปแล้วเพียงแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกมองว่าอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ของชาวราศีกันย์ก็ดีพอประมาณแหละ ไอ้ไอ้ความรู้สึกกับเรื่องราวเก่าๆนี่บางที่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขามาใหม่เขาเฮ็ดให้เฮารู้สึกพออกพอใจ มากพอมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ได้บ่ได้ไปนึกดอกเพียงแต่ว่าเวลาจะเริ่มต้นใหม่อีหลีจะตัดสินใจคบกับคนใหม่อีหลีบางที่เฮาอดบ่ได้ดอกที่จะไปนึกถึงว่ามันจะเป็นคือเก่าหรือบ่บางที่ก็เกิดย้านเกิดกังวลขึ้นมาอันนั้นก็เป็นไปได้ แต่ว่ามีแนวโน้มว่าชาวราศีกันย์จะเบิ่งสถานการณ์ก่อนนั่นแหละพี่น้องยังบ่อีหยังดอก แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นนึงที่สำคัญ เอ่อหนึ่งละเอ่อรักคนยาก ตกลงใจก็ยาก เพราะว่าบางทีมีสเปกส่วนตัวไว้อยู่เอ่อจะบ่ได้ว่าใส่อารมณ์เป็นเกณฑ์ บ่ได้ใส่อารมณ์เป็นเกณฑ์ จะมองถึงความเป็นจริงนำพี่น้อง Strength นี่ ก็คือชาวราศีกันย์ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเอ่อคนที่เขามาอาจจะยังไม่ใช่ซะทีเดียว ถามว่าถูกใจบ่อาจจะยังบ่ถูกใจสุดๆ อาจจะมีความแตกต่างกันเอ่อเราอาจจะมองว่านิสัยแตกต่างกัน หรือว่าอายุต่างกัน หรือมันมีความแตกต่างกันเรื่องหน้าที่การงานฐานะการเงินหรืออีหยังหลายสิ่งหลายอย่างที่เอ่อหรือพื้นเพชีวิตที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนี้มองว่าได้คุยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มมีการพูดคุย แต่อาจจะเป็นในฐานะเพื่อน ประมาณนี้เอ่อ ชาวราศีกันย์มองว่ายังไม่ใช่ซะทีเดียวน่ะนะ คือว่าต้องต้องรอพิจารณาเบิ่งก่อนว่ามันจะปรับเข้าหากันได้บ่อาจจะต้องปรับเยอะมากๆ ประมาณนั้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงแล้วก็เอ่อ ยังยังรอการพิสูจน์ อยู่ว่าจะเป็นจั่งใดรักคนยากพอสมควร ชอบนะชอบง่ายอยู่เออชอบหมดนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าสิรักแล้วก็ตัดสินใจคบนะเป็นเรื่องถือเป็นเรื่องใหญ่ เนาะพี่น้อง รอดูซะก่อนประมาณนี้ล่ะ คนโสด แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกก็ดีอยู่ อืม คร่าวๆเนาะ เพราะว่ามันก็ประมาณกรอบสัปดาห์หนึ่งแวบๆก็พบสัปดาห์แล้ว เพราะว่าก็จะจะคลิปจะลงให้เบิ่งล่วงหน้าเด้อจ้ะเพื่อที่ว่า เอ่อเฮาจะได้เตรียมรับมือถูก ฮอดมื้อมันแล้วมาเบิ่งก็สิไปเบิ่งเฮ็ดอิหยัง <laughs> ฮอดมื้อมันแล้ว นอกจากว่าถ้ามันลงบ่ทันอีหลีเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นก็ต้อง ต้องได้ว่ากันล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากลงให้เบิ่งเรื่องล่วงหน้า จะได้เตรียมพร้อม ถ้าบ่มีหยังแล้วก็ดีไป จะได้ไม่ทุกข์ใจมากเกินไปเนาะ เอาละ มีไพ่ของเฮาไพ่ของเขาเนาะ คนที่มีคนคบมีคนคุย แถวบนแถวล่างเนาะพี่น้องอาจจะสลับกันได้ แล้วก็เอ่อให้ดูเป็นแนวทางก็พอ เน้นที่เรื่องราวล่ะจ้ะ ความสัมพันธ์เริ่มต้นบ่โดนปานใดเด้อจ้ะเริ่มต้นบ่โดนปานใดมีเด็กถือไม้เท้ามีหนึ่งไม้เท้า แล้วก็คนแถวบนต้องขอบอกว่าเอ่อค่อนข้างจะเจ้าชู้เด้อมีทั้ง The Magician มีทั้ง The Fool ค่อนข้างเจ้าชู้แล้วก็เอ่อ ยัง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 ใช้ชีวิตแบบอิสระ <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกฝ่ายหนึ่ง The Devil The Devil เก้าไม้เท้า โอ้ มีปัญหา มีปัญหา มีปัญหาอยู่ ฝ่ายหนึ่งค่อนข้างยึดติด The Devil ขึ้นมานี่มองเลยแถวล่างเด้อพี่น้อง แถวล่างนี่ค่อนข้างยึดติด แล้วก็ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นฟุ้งซ่าน ก็คือ เอ่อ พอคบกันแล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ต้องเป็นจั่งซี้นะ ประมาณนี้ อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ ถามไถ่เกาะติดสถานการณ์ เอ่อ โทรถาม บ่อยากใช้คำว่าโทรจิก โทรถามแล้วก็ถามนั่นถามนี่ อยากรู้ทุกเรื่องราวของ ของคนแถวบน แต่ว่าคนแถวบนผัดมักทำตามใจเจ้าของบาดนี้ เอ่อ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอิสระ ละมอง คนแถวบนยังบ่ต้องการผูกมัดเด้อจ้ะ ยังไม่ต้องการผูกมัด แล้วก็ความรู้สึกถามว่าผูกพันกันมากบ่ ยังไม่มากพอ มีทั้งหนึ่งไม้เท้า ทั้งเด็กถือไม้เท้า ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แถวล่างนี่ยึดติดเต็มที่แล้ว เกาะติด แล้วก็คิดหลายนำ คิดหลายในลักษณะคือจั่งว่า เอ่อ พอ พอในความรักความสัมพันธ์บางทีก็ ก็ ก็ต้องการการเอาใจใส่นะนะ คนแถวล่างพี่น้อง แถวล่างต้องการเอาใจใส่อ่อนไหว อ่อนไหวแล้วก็ช่างคิดช่างรู้สึก อืม รู้สึกไปซะทุกสิ่งทุกอย่างอ่อนไหวมากๆ แถวล่าง ในขณะที่แถวบนยังไม่ต้องการผูกพัน ยัง เอ่อ ยังไม่ต้องการผูกมัด แล้วก็ เอ่อ ความรู้สึกมันเหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นนะนะ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นคบกันนั่น สังเกตดูมีไพ่เด็กสองใบเนาะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้านี่ เอ้ย สามถ้วย บางที่ในความรู้สึกของ ของคนแถวบนอาจจะยังรู้สึกคือจังว่า เอ่อ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย เป็น เป็น เป็นเพื่อนที่ว่า เอ่อ อาจจะเพิ่งเลื่อนสถานะมาเป็นแฟนประมาณนั้น นึกออกบ่พี่น้อง สำหรับความรู้สึกคนแถวบน ซึ่งอย่างที่บอกอาจจะเป็นชาวราศีกันย์เนาะ อันนี้เพื่อสลับกัน อันนี้เว้าแถวบนแถวล่างไป ตัวเฮาเองนี่ยัง ยังแถวบนนี่ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเด้อ เอ่อ แต่ว่าถามว่า เอ่อ ต้องการจะไปต่อไหม ก็ต้องการไปต่อนั่นล่ะ ณ ตอนนี้ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่า เอ่อ จะให้แบบว่าผูกมัดกันมากกว่านี้ไหม ยัง เพราะว่ายัง ยังชอบที่จะใช้ชีวิตอิสระ ยังมักไปไสมาไสคนเดียว เอ่อ ยังมักว่าไปกินข้าวกินปลาไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูง ยังชอบที่จะทำตามใจตัวเองเนาะพี่น้อง แต่ว่า เอ่อ จะว่าไปแล้วคนแถวบนก็ค่อนข้างจัดการกับความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดี เวลาเกิดปัญหากันขึ้นก็มีวิธีรับมือ มีวิธีจัดการที่เฮ็ดให้ปัญหามันหายไปได้ มันผ่านไปได้ ก็เลยคบกันมาได้ฮอดซุมื้อนี้พี่น้อง แต่นี้ที่นี่แถวล่าง แถวล่างน่ะมีความหวาดระแวง มีความหวาดระแวงบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่บอกว่าค่อนข้างยึดติด ค่อนข้างยึดติด แล้วก็ค่อนข้างต้องการความรัก ความเอาใจใส่ กังวลหลายขนาดเด้ในความรักความสัมพันธ์ เอ่อ มีความรู้สึกว่ายังลังเล โอ้ยจะว่าลังเลก็บ่เชิง อืม มีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังอยู่ บ่รู้ว่า เอ่อ โตคนแถวล่างเอง มีความลับบางอย่าง เจ้าของแอบคุยกับคนอื่น หรือ ระแวงว่าแฟนเจ้าของจะแอบคุยกับคนอื่น อันนี้เป็นไปได้สองกรณีเด้อจ้าพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งด้วยหน้าไพ่มองว่าบางทีมันร่วมกันมาเนาะ เอ่อ ถ้าสิเฮาสิมาแยกแถวบนแถวล่างชัดๆคักแน่ก็ เอ่อ ต้องใส่คำว่าบ่มั่นใจเลย มันบ่ได้ มันบ่แม่นดูดวงเฉพาะเจาะจง เป็นไปได้เด้อพี่น้องว่า เอ่อ แถวล่าง คุยกับคนอื่นนำ The Devil ทำอะไรลับหลังแฟน แล้วก็อาจจะย้านแฟนฮู้จักก็ได้ อาจจะย้านแถวบนฮู้จัก ปิดบังอยู่ แล้วก็ เอ่อ ย้านความลับเจ้าของถูกเปิดเผย มันมีความรู้สึกจั่งซั้น แล้วก็ค่อนข้างที่ว่ายัง ยังเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของก็ยังบ่ได้ เรียกได้ว่าแถวล่างไม่ชัดเจน แถวบนน่ะชัดเจน แต่ยังไม่พร้อมผูกมัดประมาณนั้น เอ่อ ที่นี่อีกกรณีหนึ่ง แถวล่างน่ะบ่มีหยังดอก แต่ว่าที่กังวลตอนนี้คือกังวลว่า เอ่อ แฟนเจ้าของกังวลว่าแถวบนจะไปมีคนอื่น มันมีสามถ้วยขึ้นมานำเนาะพี่น้อง กังวลว่าแถว แถวบนจะมีคนอื่น เจ้าของพยายาม เอ่อ ซอกแซกเสาะหา เอ่อ ข้อมูล แล้วก็มีความวิตกกังวลหวาดระแวงทุกสิ่งทุกอย่าง เก้าไม้เท้า เดอะมูน มันเป็นความหวาดระแวงเนาะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี่บ่ บ่มั่นคงเอาซะเลย บ่ปลอดภัย แล้วก็อารมณ์เจ้าของก็รู้สึกว่าเจ้าของคือจั่งว่า เอ่อ โดดเดี่ยวอะนะ โดดเดี่ยว เหงาหงอย เป็นทรงรู้สึกว่าแฟนบ่สนใจประมาณนั้น ไอ้เป็นความรู้สึกเฮา แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี่เริ่มบ่มั่นใจแล้วในความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นไปในทางใด เดี๋ยวดูแนวโน้มความสัมพันธ์จ้ะ The Sun The Sun ขึ้นมานี่ พี่น้อง ผู้ใดปิดบังเรื่องหยังไว้ เร็วๆนี้มันจะเปิดเผยแล้วเด้อ บ่ว่าชาวราศีกันย์หรือแฟนเด้อจ้ะเด้อ มันจะเปิดเผยเร็วๆนี้แล้ว ปิดไว้บ่อยู่แล้วเด้อจ้า เอ่อ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรื่องเปิดเผยออกมาได้พูดได้คุยได้เคลียร์ได้สาสางแล้วจะทำอะไรได้ไหม เอ่อ เฮ็ดหยังบ่ได้ ต้องรอพี่น้อง ต้องรอ เอ่อ สามไม้เท้านี่ ต้องรอ รอ รอว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทางใด เฮา เฮาบ่ฮู้ดอกอนาคต แต่ว่า เอ่อ ถ้าถามว่าอารมณ์ความรู้สึกล่ะ เอ่อ เฮาอาจจะรู้สึกคือจั่งว่า เฮา เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ หกดาบเฮ็ดหยังบ่ได้ ได้แต่ว่าก็อดทนรอไปนี่ล่ะ ให้เวลามันผ่านไป หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยดีประมาณนั้น ได้แต่หวังลักษณะนั้น แต่อารมณ์ความรู้สึก ต้องใช้คำว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควร เอ่อ เป็นความรู้สึกผิดหวังเศร้าเลยไพ่สองใบนี้ ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เบื่อ แล้วก็เอ่อมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมานี่ เฮาอดทนมาพอสมควรแล้ว จะไปต่อได้บ่หรือจั่งใด คิดหลายอย่าง คิดหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ถ้าสำหรับเอ่อถ้าโตชาวราศีกันย์เอง ถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นคนที่ไปคุยกับคนอื่น หรือเอ่อพอแฟนเฮารู้แล้วก็ เอ่อมีการเสียอกเสียใจกันเนาะ ผิดหวังกันหลังจากเคลียร์กันแล้ว อาจจะหมายถึงตัวเฮาเอง เฮาอาจจะรู้สึกผิดก็ได้ รู้สึกว่า เอ๊ะ เฮาบ่น่าเฮ็ดเลยประมาณนั้น รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป อันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน แต่ว่าสภาวะอารมณ์เฮานี่ต้องใช้คำว่าเอ่อมันบ่ค่อยมีความสุขดอก พี่น้องจะรู้สึกคือจั่งว่าเอ่อเจ้าของบ่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร รู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยว ประมาณนี้คือราชินีพระจันทร์นี่คิดหลาย แต่ว่าสาเหตุแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ว่าดูเป็นแนวทางก็พอด้วยแนวโน้มของอารมณ์ความรู้สึก การตัดสินใจหรือสถานการณ์มันก็เป็นความจริงในในแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไป บทสรุปพร้อมคำแนะนำ แปดไม้เท้าเก้าถ้วย เอ่อ โอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่ามีการคุยซ้อนคบซ้อน พี่น้อง เก้าถ้วย ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย อันนี้ต้องว่าจั่งซี้เด้อพี่น้อง ด้วยความมันมีเก้าถ้วย มีราชินีพระจันทร์ขึ้นมานำเนาะ มีสามถ้วย มี The Moon The Devil เอ่อ ต้องสำหรับชาวราศีกันย์บางคน บ่แม่นว่าคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของเฮาเท่านั้น อาจจะเป็นตัวเฮาเอง เข้าไปแทรกในความสัมพันธ์ของคนอื่น โดยที่บ่ว่าจะรู้ตัวหรือบ่รู้ตัวก็ตามแต่นะพี่น้อง เฮาอาจจะรู้มาก่อนหรือบ่รู้มาก่อน ถ้าบ่รู้มาก่อนนี่ก็เอ่อก็น่าเห็นใจ แต่ว่าถ้ารู้มาก่อนบางทีเฮาก็เอ่อถ้าถามว่าน่าตำหนิไหมมันก็น่าตำหนิอยู่เอ่อที่ว่าเฮารู้แล้วเฮายังเข้าไปแทรก แต่ว่าอันเรื่องนี้เฮาก็บ่บ่ได้รู้เฮาก็บ่ว่ากันล่ะ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะไปตำหนิติเตียนกันในเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ใช่ที่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันลองคิดเบิ่งดีๆถ้าเฮาเป็นฝ่ายเข้าไปแทรกในความสัมพันธ์เขา เก้าถ้วยมองว่าคนกลางเขาจะยังไม่ตัดสินใจเด้อ คนกลางจะยังไม่ตัดสินใจบ่ว่าเฮาเป็นคนกลาง หรือเฮาเป็นคนที่เข้าไปแทรก หรือมีคนมาแทรกเฮาก็ตามแต่เอา คนกลางยังบ่ตัดสินใจอิหยังทั้งสิ้น มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ อ่า รอว่าแล้วแต่มันสิเป็นไปประมาณนั้น บ่ว่าเฮาเป็นฝ่ายใดเนาะพี่น้องให้กะกะลองพิจารณาเบิ่งว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดดีเพื่อที่จะให้ความสุขของเฮามันเกิดขึ้น เห็นบ่ เจ็ดถ้วยก็ขึ้นมาตอกย้ำว่า ไม่มีการตัดสินใจในเร็วๆนี้ เด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นตัวเฮาเองเฮาต้องถามใจเฮาแล้ว เฮาเป็นฝ่ายใดแล้วเฮาจะเฮ็ดจั่งใด ชะตาชีวิตจะไปข้างหน้าแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตา ได้แต่คาดเดาอนาคตบ่ได้อีก พี่น้อง ไพ่กงล้อขึ้นมา สิไปคาดเดาได้จั่งใดการตัดสินใจก็สิยังบ่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็ต้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮามันจั่งสิมีความสุขขึ้นมาแหน่ หาไม้เท้าข้อสรุปของตัวเฮาเองก็ยังบ่มี อ่า แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องขัดแย้งประมาณนั้น แต่ว่ามองว่าอารมณ์ความรู้สึกของเฮานั่นล่ะมันยังบ่ชัดเจน พี่น้องยังบ่ชัดเจนเฮาบ่รู้จะเอาจั่งใดคือกัน อย่างที่บอกว่าบางทีเอ่อเฮาอาจจะ บ่แม่นต้นตอของปัญหา อ่าแต่ว่าต้นตอของปัญหาเขายังบ่ตัดสินใจ ตัวเฮาเองเฮาก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง อนาคตมันคาดเดาบ่ได้ดอก กงล้อแห่งโชคชะตาน่ะมันแล้วแต่มันจะเป็นไป แล้วแต่ดวงชะตานำ บ่รู้ว่าโชคชะตาจะกำหนดไปจั่งใดล่ะ แต่ว่าความสุขของเฮาณปัจจุบันน่ะสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเอ่อเฮาคิดว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะ เอ่อมีความสุขขึ้นมาได้กับสภาวะตอนนี้ หรือเฮาคิดว่ามันทุกข์เกินไปแล้ว บ่เอาแล้ว เฮาออกเลยมาเลยก็ได้พี่น้อง หกดาบเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเลยบ่ต้องรอบ่ต้องอิหยังทั้งสิ้น เดินออกจากความสัมพันธ์แล้วบาดนี้ ต่อไปไผสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เจ้าแล้ว เออ เจ้าสิตัดสินใจจั่งใดก็แล้วแต่เจ้า ถ้าสมมุติว่าเฮาเดินออกมาแล้ว คนกลางเขาคิดว่า เอ้า เป็นหยังเฮาคือออกไป เขาอยากมาง้ออันนี้ก็แล้วแต่เขา เออ แล้วแต่เขาจะตัดสินใจแล้วแต่เขาจะเฮ็ด ถ้าเขาคิดว่าเฮาออกมาแล้ว อ้าว โล่งใจเขาจะได้เลือกคนนั้นว่าซั่น อ้าว อันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม ก็ถือว่าเฮาตัดสินใจถูกว่าเฮาบ่ต้องทนอยู่กับคนลักษณะนั้น อันนี้ อันนี้ก็คือ เอ่อ พิจารณาหลายๆแง่มุมจากหน้าไพ่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่า เอ่อ มันหลายทางเลือก หลายทางเลือก หลายเส้นทางที่เฮาสามารถจะเฮ็ดได้ อยู่ที่ว่าเฮาจะเข้มแข็งพอจะเฮ็ดบ่กับสถานการณ์เฮาเนี่ยปัญหามันเลวร้าย หรือ เอ่อ มีปัญหาอิหยังหลายส่ำใด อันนี้เฮาบ่รู้ ทุกคนเนาะชาวราศีกันย์ เฮาตัดสินใจชีวิตเฮาได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะ อาจจะบ่ต้องขึ้นกับคนกลางด้วยซ้ำ แต่ว่าบางทีด้วยความที่ว่าตัวเฮาเองเฮาก็บ่ชัดเจนในอารมณ์ความรู้สึกเฮา เฮาก็เลยถือว่าให้คนกลางเขาตัดสินใจซะ ไปประมาณนั้น ตัวเฮาเองเฮาก็ถือว่าเฮาอยู่นิ่งๆ อยู่เซฟๆของเฮาประมาณนั้น อันนี้บางคนก็จะคิดแบบนี้ มันคิดบ่คือกัน ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจกำหนดชีวิตของเจ้าของเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้แต่ให้กำลังใจกันว่า จะเอาจังใดดีอ่าอีกใบหนึ่งสามเหรียญต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์กันอ่าจังใดมือใดมือหนึ่งต้องพูดต้องคุยแหละพี่น้อง The Sun ก็ขึ้นมานำ The Sun สามเหรียญต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ปัญหา แล้วหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง The Sun ขึ้นมาถ้าได้พูดได้คุยได้เคลียร์แล้วเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไพ่กงล้อก็ขึ้นมาแล้ว มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือตัวเฮาเองเฮาอาจจะหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่มันวุ่นวายที่มันมีความทุกข์นี่เฮาก็อาจจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ของเฮาที่มีความสุขมากขึ้นกว่าเก่า หรือเอ่อคนที่เขามาแทรกเขาอาจจะออกไปจากชีวิตเฮาตัวเฮาเองกับคนที่เฮาคุยอยู่ตอนนี้ก็ได้คบได้เอ่อคุยได้คบกันต่อไปในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการคลี่คลาย แต่ทางนี้และทางนั้นมันมีเวลาของมันเนาะพี่น้อง ว่าเฮาจะได้คุยได้เคลียร์จะคุยกันได้ส่ำใดอีหยังจังใดมันมีเวลาของมัน โชคชะตามีเวลาของไว้แล้วแต่ว่าตัวเฮาเองเฮาเฮาไปคาดเดาบ่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องทำใจให้สบายๆแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนี่ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นให้เฮามีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้อย่าจมอยู่กับความทุกข์สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า